1 บาทหลังวัดเศียรเล็ก รับซื้อ 40 ร้อย รับซื้อเหรียญละ 4,000 บาทกันเลยทีเดียว ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก ยินดีต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านนะเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเดี๋ยวคลิปนี้มาคลิปวิดีโอสั้นๆ FC ฮะคงไม่ต้องวางเหรียญกันละ <laughs> FC ฮะลองสังเกตดูให้ดี FC ฮะลองสังเกตดูให้ดีใครที่มีเหรียญ1 บาท ปีพ.ศ. 2525 ด้านหลัง รูปแบบหลังวัดแบบนี้ FC ฮะ1 บาทหลังวัดที่เราเรียกกันใครที่มี FC ฮะมาคลิปวิดีโอสั้นๆก็พอเนาะ FC ฮะนี่คือเหรียญ1 บาท ปีพ.ศ. 2525 ด้านหลังวัดพระแก้ว ใครที่มีดูด้านหลังแล้วยังไม่พอ FC ฮะดูด้านหลังแล้วยังไม่พอลองพลิกไปดูด้านหน้า พลิกไปดูด้านหน้า FC หากเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้ป.ปลารับซื้อ1 บาทหลังวัดเศียรเล็ก ซื้อ40 ร้อยหาก เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน นะไม่ผ่านการใช้งานนี่ป.ปลารับซื้อเหรียญละ40 ร้อย 40 ร้อยก็ 4,000 บาทกันเลยทีเดียว FC ฮะสำหรับเหรียญ1 บาทหลังวัดเศียรเล็กก็คือรูปแบบพระเศียรเล็กนั่นเอง FC ดูให้ขึ้นใจนะฮะนี่คือรูปแบบพระเศียรเล็กตรงราคาก็อีกอย่างหนึ่ง FC ฮะเวลาทำคลิปวิดีโอออกมาเนี่ยหลายคนหลายท่านนะฮะก็จะดูหลังวัดหลังวัดเพราะแบบรับซื้อราคาแพงใช่ไหมยิ่งคลิปเนี่ยรับซื้อให้ราคาสูงถึง 4,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานรูปแบบพระเศียรเล็ก FC ฮะต้องสังเกตดูนะ เราอย่าไปดูด้านหลังหลังวัดพระแก้วอย่างเดียว FC ฮะนะต้องดูด้านหน้าด้วยนะก่อนที่จะขายได้ราคาสูงสุดถึงเหรียญละ 4,000 บาทต้องดูด้านหลังด้วยต้องดูด้านหน้า FC ฮะสำคัญที่ด้านหน้านะ เนี่ย FC เหรียญนี้เป็นรูปแบบพระเศียรเล็กนะรูปแบบพระเศียรเล็กซึ่งเป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ยากนะหาพบเจอได้ยากคือที่จริงแล้วเขามี รูปแบบหลังวัดแต่ว่าเป็นพระเศียรใหญ่อีกเห็นไหมฮะ FC เอาดูความแตกต่างกันก่อนเดี๋ยวป้าปาชี้ให้ดู เดี๋ยวป้าปาชี้ดูนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวต้องตั้งนิ่งๆไหมเนี่ย FC ทั้ง2เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ1 บาทหลังวัดนะฮะ1 บาทปีพ.ศ. 2525 หลังวัดพระแก้วทั้ง2เหรียญเลยแต่ว่าเขาผลิตออกมา2บล็อก เขาผลิตออกมา2บล็อก บล็อกที่มีราคาแพงที่สุดก็เป็นบล็อกด้านหน้าพระเศียรเล็ก FC ลองสังเกตดูนะฮะปะปาตั้งกล้องนิ่งๆให้นะ ตั้งมือนิ่งๆให้ FC จะเห็นว่านี่คือรูปแบบพระเศียรเล็กนะ ก็ถ้าปอปาว่าไม่ต้องดูอะไรมากมายเลยให้ดูที่ บรมรูปของพระบรมรัชกาลที่9ของเรา FC ฮะอันนี้จะเห็นว่าเป็นถ้าพูดภาษาบ้านๆแล้วก็คล้ายๆว่าผอมบางใช่ไหมผอมบางเรียวอันนี้เขาจะอ้วนแล้วนะ รูปแบบนี้จะอ้วนแล้วรูปแบบอ้วน FC หาง่ายนะรูปแบบผอมเรียวบางแบบเนี้ยหายาก สังเกตดูเอาอันนี้คางจะแหลมเรียวเลยเห็นไหมรูปแบบหายากนะต้องบอกว่าหายากใช่ไหมรูปแบบหายากในคางใน FC ที่คางจะผอมเรียวเลยฮะแหลมๆเห็นไหมแต่ตรงนี้จะเป็นคางเนี่ยจะอุ้มๆใช่ไหมฮะจะอุ้มๆออกมาแบบนี้หาง่ายพบเจอได้ง่ายใครหลายคนมีติดบ้านกันอยู่แล้วแหละขนาดผลิตออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 อายุของเหรียญหลายสิบปีแล้วแต่ยังมีอยู่เพราะเขาผลิตออกมาเยอะนะแบบ รูปแบบพระเศียรใหญ่นี่เรียกพระเศียรใหญ่นะพระเศียรใหญ่หาง่ายอย่างเงี้ยเขาผลิตออกมาหลายร้อยล้าน FC ฮะนะเราเลยเห็นกันเราเลยมีติดบ้านกันแต่ว่ารูปแบบพระเศียรเล็กนั้น FC ฮะเขาผลิตออกมาน้อยก็คือไม่ได้ทราบจำนวนการผลิตแน่ชัดนะแต่เพียงแต่ว่าผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยเพียงเอาง่ายว่าเอาพูดกันแบบ พอผลิต แบ่งสู่ระบบหมุนเวียนปั๊บ FC ฮะชั่วข้ามคืนก็เก็บคืนคลังเลย FC ประมาณนั้นนะเก็บคืนเลยเอาง่ายเก็บคืนเลยฉะนั้นก็ จะเหลือเหรียญรุ่นนี้อยู่ในระบบ หมุนเวียนสักกี่เหรียญ FC ฮะจะอยู่กับใครอยู่ในระบบหรืออยู่กับนักสะสมระดับมืออาชีพส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับนักสะสมระดับมืออาชีพโอเคเนาะอ่ะให้ดูกันขึ้นใจเอาละ FC ฮะนะ ใครที่มีเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้ว FC ฮะลองพลิกดูนะลองพลิกดูหากเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้ FC ฮะนะปอปารับซื้อให้ราคาสูงสุดหากเหรียญของท่านเป็นเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะผิวเดิมเลยปอปารับซื้อเหรียญละ 4,000 บาท หากผ่านการใช้งานและ FC ฮะก็ต้องมีหลายราคาเนาะผ่านการใช้งานอยู่ในเกรดไหนล่ะถ้าเกรด C FC ฮะนะก็เหรียญหนึ่งก็ประมาณ1,000 บาทนะถ้าสวยขึ้นมาก็เป็น 1,500 2,000 2,500 3 2,500 อะไรประมาณนี้แหละถ้าสวยจัดๆเริ่มเข้าเครือข่ายเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานก็เริ่มมาเหรียญละ 3,000 แล้วนะถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมรักษาดีจัดๆก็เหรียญละ 4,000 บาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะลองไปสังเกตดูใน FC นะฮะนะเผื่อว่าจะหลงเหลืออยู่ปะปนกับเหรียญ1 บาทหลังวัดรูปแบบพระเศียรใหญ่ของท่านแบบนี้นะ1 บาทหลังวัดพระเศียรใหญ่ FC ฮะเนี่ยเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแต่ราคาเขาไม่แพงนะไม่ผ่านการใช้งานปัจจุบันไว้เนี่ย FC ฮะปอปาก็รับซื้อเข้าเหรียญละ6 บาท 7 บาทเท่านั้นเองนะหากว่าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยก็ไม่เกินเหรียญละ บาท50ถึง2 บาทอันนี้พูดกันตรงนะฮะรูปแบบ พระเศียรใหญ่แบบเนี้ยนะเพราะเขาผลิตหลายล้านเหรียญหลายล้านเหรียญแต่รูปแบบพระเศียรเล็กนั้น FC ฮะถึงแม้ว่าจะไม่ทราบจำนวนการผลิตแน่ชัดอย่างที่ปาปาบอกไปให้ตามข้อมูลนะฮะพอที่จริงผลิตออกมาก่อนเนี่ยเป็นรูปแบบพระเศียรเล็ก FC คล้ายๆว่าผลิตอัพปล่อยเข้าสู่ระบบหมุนเวียนปุ๊บเนี่ยถูกเก็บคืนทันทีนะหลังจากนั้นก็มาผลิตรูปแบบพระเศียรใหญ่แบบนี้ขึ้นมาแทนด้านหลังก็ใช้รูปแบบเดียวกันนะแต่ว่าเปลี่ยนพระบรมรูปของพระหลวงรัชกาลที่9 FC ฮะจาก รูปแบบพระเศียรเล็กให้มาเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่นะ โอเคไหมฮะรูปแบบพระเศียรใหญ่ก็เลยอยู่ในระบบหมุนเวียนที่เราเห็นกันนะแต่ปัจจุบันนี้ก็ยกเลิกไปแล้วแหละแต่ก็จำนวนการผลิตมากถึงประมาณ300กว่าล้านเหรียญนะถ้ารวบรวมทั้งหมดนะถ้าปาจำไม่ผิดนะก็ประมาณนั้น FC ก็เลยหลงเหลือให้เห็นกันเยอะแยะมากมายโอเคเนาะราคาซื้อขายก็อยู่แค่หลักบาทหลักสิบเท่านั้นเองโอเคนะฮะแต่รูปแบบพระเศียรเล็กก็ ใครที่มีฮะเนี่ยผ่านการใช้งานเนี่ยเหรียญแรกๆถ้าปาจำไม่ผิดซื้อมา1,000 กว่าบาทมั้งเนี่ยนะ ซื้อมา1,000 กว่าบาทมั้งประมาณเนี่ยนะ FC อ่ะใครที่มีรูปแบบพระเศียรเล็กนะผ่านการใช้งานก็มาคุยกันหรือไม่ผ่านการใช้งานก็มาคุยกันไม่ผ่านการใช้งานประปารับซื้อให้ราคาสูงถึง 4,000 บาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะก็ใครที่สงสัยอะไรอย่างไรว่า เหรียญนี้ FC ฮะ จะดูยังไงนะก็ให้ดูที่รูปแบบของพระบรมรูปเลย FC ฮะของพระหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะส่วนหนึ่งเขาก็จะมีจุดดูอยู่ดู FC ก็จะเป็นเนี่ยนะก็เป็นดอเด็กเห็นไหมฮะเลขเด็ก เลขดอเด็ก FC ฮะตัวหนังสือดอเด็กเนี่ยเราจะเห็นว่าหัวดอเด็กนั้นที่อยู่กลางนะหัวดอเด็กนั้นอยู่กลางก็มีจุดสังเกต2จุดนะรูปแบบพระเศียรเล็กในหัวดอเด็กจะอยู่ตรงกลางเหรียญเลยเห็นไหมเนี่ยกลางเหรียญถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่ใช่ไหมรูปแบบพระเศียรใหญ่ดูเหรียญใหม่เลยรูปแบบพระเศียรใหญ่ FC หัวดอเด็กเขาจะขึ้นบนเห็นไหมเขาจะใหญ่แล้วก็ทยอยขึ้นบนไป นะก็ ปาคาดว่านักสะสมรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะเผื่อว่าใครไปเจอเนาะใครที่มีเหรียญ1 บาท FC หลังวัดพระแก้วแบบเนี้ยปีพ.ศ. 2525ใช่ไหมก็ดูด้านหลังเสร็จแล้วก็พลิกดูด้านหน้าอย่าลืมนะ FC ฮะพลิกดูด้านหน้านะดีไม่ดีเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้ อ่ะรับซื้อกันตั้งแต่ระดับ 1,000 บาทไปสูงสุดถึง 4,000 บาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะก็ใครที่มีก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนนะฮะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากัน add ไลน์เพิ่มเพื่อน FC ฮะก็ เริ่มจากไลน์แรกเลยนะ ID ไลน์ 0927928232 แล้วอีกไลน์หนึ่งก็ FC เห็นมาปะปาวางไว้ข้างมุมคลิปวิดีโอนะ ก็ไลน์เบอร์โทรก็ 0655937822 2ไลน์นี้ FC ฮะลอง add ไลน์เพิ่มเพื่อนเดี๋ยวแอดมินเขาตอบเขารับแล้ว FC ฮะหลังจากนั้นใครมีเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วใช่ไหมฮะแบบนี้อ่ะรูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันเลย FC ฮะเรารับซื้อจริงรับซื้อจริงๆขอให้เป็นรูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้เริ่มต้นที่เหรียญละน่าจะประมาณ 1,000 บาทผ่านการใช้งานหากไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะสูงถึงเหรียญละ 4,000 บาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะใครที่มีก็ หากต้องการแบ่งขายกับช่องของปาปาก็ยินดีรับซื้อเหรียญของท่านไม่ว่าเหรียญของท่านจะผ่านการใช้งานมาแล้วหรือไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะก็โอ้โหราคาเหรียญเนี่ยสูงถึง 4,000 บาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะ ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก อย่าลืม FC ฮะช่องของป.ปลาเป็นช่องซื้อและขายเหรียญซื้อขายผ่านทางออนไลน์ FC ฮะยังไม่มีหน้าร้านท้ายคลิปนะฮะป.ปลาฝากบอกหลายคนบอกว่าจะหิ้วเหรียญ FC ฮะจะหิ้วเหรียญถือเหรียญมาขายกับช่องของป.ปลาอยากมาที่ช่องที่ร้านป.ปลา ยังไม่มีหน้าร้าน FC ฮะยังไม่มีหน้าร้านนะป.ปลานั้นซื้อขายผ่านทางออนไลน์ก็รอดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะดูอีกสักระยะหนึ่งนะป.ปลาก็จะค่อยๆจะขยับขยายทาง ช่องของป.ปลาให้ FC ให้มีความเติบโตขึ้นไปกว่านี้ก็ทางนั้นทางนี้ก็ฝาก นักสะสม FC ทุกคนทุกท่านเลยนะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์กับช่องของป.ปลากดกระดิ่งการแจ้งเตือนและ FC ให้เวลาป.ปลาทำคลิปวิดีโอออกไปเนี่ย การแจ้งเตือนจะเด้งไปอยู่ที่ท่านท่านก็จะได้รับรู้เกี่ยวกับ คลิปวิดีโอที่ป.ปลาทำออกไปเนาะจะรู้ว่าป.ปลารับซื้อเหรียญแบบไหนขายเหรียญแบบไหนเหรียญไหนเป็นเหรียญถูกบรรจุที่รับซื้อจริงๆอยู่ในรายการ FC ฮะเหรียญไหนมีการเคลื่อนตัวราคาลงนะจากเคยสูงมา2ปีที่แล้วเคลื่อนตัวลงตัวขึ้นเราจะรับรู้ทันข้อมูลเราจะได้ไปจับเหรียญมาถูกเราอย่าไปดูคลิปตั้งแต่สมัย2ปีที่แล้วแล้วว่าราคาเหรียญละ 4,000 ใช่ไหมฮะแต่พอมาปัจจุบันนี้อาจจะราคาเหรียญละ1,000 เดียวพูดถึงนะฮะนะเดี๋ยวเราจะไปจับเหรียญราคาแพงมาต้องติดตามคลิปด้วยเราต้องติดตาม FC ฮะเราดูช่องไหนเราจะขายเหรียญช่องไหนก็คือเราต้องติดตามช่องนั้นให้ถี่ยิบเลย FC ฮะนะเพราะว่าจะได้ไม่คลาดเคลื่อนเราจะได้ไม่ขาดทุนเวลาเราไปจับเหรียญเราอย่าไปดูคลิปวิดีโอเมื่อปีที่แล้ว3เดือน6เดือนที่แล้วอยู่คลิปเดียวแล้วไปหาเหรียญเลยไม่ได้นะฮะ FC ต้องติดตามคลิปวิดีโอของช่องนั้นๆด้วยเพราะราคาเหรียญนั้นก็ตั้งแต่ไหนแต่ไร FC ก็เป็นเรื่องธรรมดาราคาเหรียญจะมีขึ้นมีลงนะฉะนั้นต้องติดตามราคาเหรียญดูคลิปวิดีโอในช่องนั้นด้วยเราจะขายเหรียญให้กับช่องไหนเราให้ติดตามคลิปเขาตลอดไปเลยเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเอาละเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ